สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงประวัติและเรื่องราวของอาคาชิ เซ็นจู หรือคาวารากิ เซ็นจู คาวารากิ เซ็นจู มีชื่อจริงคืออาคาชิ เซ็นจู ส่วนชื่อคาวารากิ เซ็นจูนั้นเป็นชื่อในวงการนักเลง อีกทั้งฉายาเจ้าหญิงแห่งบรามัน ก็เป็นฉายาที่วากาสะเรียกเธอนะครับ เซ็นจูมีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่าบรามัน อายุของเซ็นจูคือ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร สีผมของเซ็นจูเป็นสีชมพูอ่อน สีตาสีเขียว มีขนตายาวคล้ายกับซันสึ เซ็นจูมีลักษณะคล้ายผู้ชาย แต่จริงๆแล้วเธอคือผู้หญิง มีพี่ชายคนรองคือ อาคาชิ ฮารุจิโยะ หรือซันสึ และมีพี่ชายคนโตคือ อาคาชิ ทาเคโอมิ เซ็นจูใช้ชีวิตในฐานะนักเรียนม.ต้นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในช่วงกลางวัน รวมถึงการใช้ชีวิตในวันหยุดปกติเที่ยวเล่นช้อปปิ้ง แต่ในเวลากลางคืนนั้นเธอจะกลายเป็นหัวหน้าแก๊งบรามัน เรื่องราวของเซนจูเริ่มต้นที่เธอนั้นมีความคิดที่อยากจะเอาชนะไมกี้ผู้ไร้เทียมทาน ซึ่งตอนนี้ไมกี้เป็นถึงหัวหน้าแก๊งคันโตมันจิไคแล้ว เธอได้ฝึกซ้อมวิชาการต่อสู้กับวากะและเบนเค ซึ่งทั้งสองนั้นเป็นถึงตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ของแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรก และเธอสามารถล้มคนที่ยิมของวากะและเบนเคได้ทั้งหมด จากนั้นเธอก็อยากจะมีแก๊งของตัวเอง และขอให้ทาเคโอมิช่วยเป็นรองหัวหน้าแก๊ง ช่วยชี้แนะเธอเหมือนกับที่ทาเคโอมิเคยชี้แนะให้ชินอิจิโร่ตอนอยู่แก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นหนึ่งนั้นเป็นที่หนึ่งของโตเกียวในสมัยนั้น และเซนจูก็ได้ตั้งแก๊งบรามันขึ้นมา โดยมีอาคาชิ ทาเคโอมิพี่ชายของเธอเป็นรองหัวหน้า และมีคู่หูอันตรายอย่างวากะและเบนเคช่วยสนับสนุน เรียกได้ว่าเซนจูสามารถทำให้อดีตคนของแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่หนึ่งมารวมตัวกัน เธอได้ฟื้นคืนชีพแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นหนึ่งได้อีกครั้ง ซึ่งทุกคนก็ให้การยอมรับเธอ จากนั้นบรามันที่มีเซนจูเป็นผู้นำ เธอได้สร้างชื่อเสียงให้กับแก๊งบรามันจนกลายเป็นแก๊งที่มีอำนาจ และถูกยกให้เป็นถึงหนึ่งในสามแก๊งที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งในตอนนี้เองมีแก๊งที่ยิ่งใหญ่คือแก๊งคันโตมันจิไค บรามัน และแก๊งโรคุฮาระทันไดนะครับ อีกทั้ง บี หนึ่ง คือสถานที่การจัดอันดับความแข็งแกร่งของแก๊งบรามัน เป็นสถานที่ต่อสู้ใต้ดิน ซึ่งทุกคนของแก๊งบรามันก็ให้การยอมรับและเชื่อฟังเซนจูในฐานะอันดับหนึ่งของบรามัน โดยไร้ข้อกังขา เซนจูได้ให้ความสนใจกับดราเคนที่เป็นถึงอดีตรองหัวหน้าแก๊งบรามัน และอยากให้มาช่วยบรามันอีกแรง จากนั้นทาเคโอมิก็ได้ทาบทามดราเคน จนดราเคนยอมที่จะกลับมาในวงการนักเลงอีกครั้ง และเข้าร่วมกับแก๊งบรามัน จากนั้นทาเคมิจิที่รู้ว่าดราเคนอยู่กับแก๊งบรามัน เขาก็อยากจะมาช่วยดราเคนล้มไมกี้อีกแรงหนึ่ง จากนั้นก็ได้เข้ามาอยู่กับเซนจูในแก๊งบรามัน จนถึงตอนนี้เซ็นจูได้มีตัวหลักบรามัน คือทาเคโอมิ วากะ เบนเค ดราเคน และทาเคมิจิ ซึ่งทาเคมิจิก็เป็นถึงอดีตคนของแก๊งโตมัน และเป็นถึงหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่น สิบเอ็ด วันหนึ่งเซ็นจูกับทาเคมิจิ ได้ถูกคนของแก๊งโรคุฮาระทันไดลอบฆ่า แต่สุดท้ายดาเคนก็ได้เอาตัวมาปกป้องทาเคมิจิกับเซ็นจูไว้ได้ และดาเคนก็ได้ตายในตอนนั้น หลังจากนั้นเซ็นจูก็พาบรามันไปต่อสู้ในศึกสามเทพ และเซ็นจูก็ได้แพ้กับเซาและไมกี้ จนต้องยุบแก๊งเพื่อช่วยชีวิตทาเคมิจิ มาพูดถึง skill และทักษะของเซ็นจูนะครับ เซ็นจูจะมีความว่องไวและการโจมตีที่รุนแรง บวกกับทักษะการลอบโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไร้ที่เปรียบ สามารถล้มคู่ต่อสู้ในชั่วพริบตาได้เลย อีกหนึ่ง skill ที่ออกมาจากเบื้องลึกของเซ็นจู คือ skill ไร้ที่ติของเซ็นจู จะเป็นการ up level ความสามารถของเซ็นจูโดยฉับพลัน และเพิ่มพละกำลัง ความเร็ว อีกเท่าตัว และก็จบไปสำหรับเจ้าหญิงนักสู้แห่งแก๊งบรามัน ผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ